กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาตี้สว่างจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ก็อยากสั้นอยากหยังแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาอยู่ที่ 2-3 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย สิไปหาจอบเบิ่งเห็ดพี่น้อง ครับ ว่าเอื้อชวนไปกินแกงหน่อไม้ บ่ได้ไปดอกว่ะ เพราะว่านู่นนี่นั่นเนาะ ไปทำธุระนิดหน่อยครับ ไปในเมืองพี่น้องเอ้ย ทางก็บ่อยากจะพรรณนาพี่น้องเอ้ย ทางยามฝนเนาะ แล้วก็เลยลงมาหาเจ๊ตุ้ยเนาะ เจ๊ตุ้ยเพิ่นกำลังใส่ปุ๋ยมันของนางนะจ๊ะ แล้วก็ตักหงตักหินรถตายบ่หรืออีหยังนี่แหละ ซอยบ่าวต้อมเนาะ ก็เลยว่าบ่ไปหาข่าวอำมาลา แล้วก็เลยว่าสิไปจอบเบิ่งเห็ดพี่น้อง เพื่อว่าเห็นโผล่เพขึ้นมาก็มีเด้อเนาะพี่น้องเนาะ คือก็ไม่รู้นะจ๊ะ อาจจะเป็นวันของเราก็ได้เนาะ ก็คอยติดตามกันละกันพี่น้องเอ้ย ว่าเฮาสิได้เห็ดจักดอกหรือว่าบ่ได้เลยเนาะ เห็นแล้วพี่น้อง เอ้ย เห็ดตาบน้อยคอยรักนะจ๊ะ คนมาเห็นเทื่อละดอกสองดอกนะนี่พี่น้องเอ้ย เก็บเอาก่อน มีดก็บ่ได้ถือนะจ๊ะ วันนี้บ่ได้คิดว่าสิมาหาเห็ดพี่น้อง วันนี้ตีนบักใหญ่หนึ่งเอาบ่ได้จ้ะ ได้แล้วหนึ่งดอกจ้ะ หาต่อนะจ๊ะ พี่น้องออกแคมทางเลยจ้า เห็ดไข่จ้า เบิ่งแน่นี่ บานแพร่ๆ อยู่นี่ ออกแคมทางเลยนะ เอามาก้นจิหล่อครับ บ่ได้เอาบ่นี่ จ่งไว้ข่อยบ่ มื้อนี้ดอกงามงามพี่น้องเอ้ย เอากันเด้อ เอากันเด้อ บัดนี้มาเด้อ มาเก็บนำกันพี่น้อง ไปพี่น้องมาเก็บจ้า เฮาก็บ่ได้ถือฮอดกะต่า บ่ได้ถือฮอดมีดจ้ะพี่น้องเอ้ย สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเลาะเบิ่งเทื่อว่าเห็น ผัดเห็นอีหลีพี่น้อง ดอกสวยสวย ใส่ถุงยางแตกแน่นอน เพราะว่าบ่ได้ถือกะต่านะ ออกมาสวนมันกับแม่นาง ก็เลยว่าเข้ามาหาส่องเบิ่งเห็ดซะก่อน เทื่อว่าได้ เข้ามาประเทศนี้นะพี่น้อง ไปจ้า บ่ว่าหลายใหญ่ห้างพี่น้องจ้า เปิดผู้ใหม่คำว่าไปสิแห้งหลายเนาะ ไปหาต่อพี่น้องเอ้ย เห็นอีกแล้วพี่น้องจ้า ดอกบานเพอเวอร์เลยนี่ ดอกบานพอดีสวยๆ เลยพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ มีแต่ดอกบานๆ พี่น้องเอ้ย เนาะ มาจ้ะพี่น้องจ้า มาเก็บนำกันพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง เก็บนำกันจ้า ใส่ถุงยางเนาะ มีดก็ไม่มี กระต่าก็ไม่ได้ถือ ถือแต่ถุงยางนะจ๊ะ ยืดอกพบถุง สวยสวยพี่น้องเอ้ย สวย ยุงก็หลายพี่น้อง มาสิหามเขาจะไปเที่ยวอยู่ปลายไม้แล้วแหละ ยุงก็ได้ ไปพี่น้อง หาต่อจ้า หาต่อ จุดพอได้ต่ำ บ่จังสิออกมื้อนี้นะ เห็นอีกแล้วพี่น้องจ้า วันนี้วันของดาวจ้า เบิ่งได้นะ ดอกตูมใหญ่ใหญ่พี่น้อง เบิ่งได้นะ ดอกจูมบักใหญ่พี่น้อง โอ้ย ตาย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  จังได๋ก็พอตำได้แล้วมื้อนี้นะ โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บนำกันพี่น้องเอ้ย เข้ามาแต่ละเทื่อแล้วก็พอได้เก็บได้หย่ำอยู่เนาะ มื้อนี้พี่น้อง ดอกงามงาม ดอกใหญ่ลีลอพี่น้องเอ้ย มาเก็บนำกันอีกแล้ว เก็บนำกันพี่น้อง เก็บนำกัน มาพี่น้อง ตั้งละท่า ตั้งละท่าอยู่ดีล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นจะได้สนะ บ่มีมือกล้องคือหมู่แล้วพี่น้อง อุ้ย สองดอกพุ้นเด้อพี่น้องนี่ หนึ่งดอกจ้า หนึ่งดอกพี่น้องนี่ ดอกบักใหญ่เลย สวย โอ้ย ยุง เลวกับยุงพี่น้องเอ้ย จะใส่เบิ่งดอกนี้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่เบิ่งดอกนี้ มาพี่น้อง เห็นอยู่บ่ บ่เห็นแน่นอนพี่น้อง เพราะว่านี่มันปกไว้นะ เดี๋ยวจ้า เห็นอยู่บ่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้นะยุงตอมกล้องข่อยอย่างหนักหน่วงจ้าคุณ เนี่ย ดอกสวยๆเลยพี่น้องเอ้ย นะ ได้แล้วจ้า พอตำแล้ว ส่ำนี้ก็พอตำแล้วเนาะ กินผู้เดียวดอก สามดอก สี่ดอกนี่ มีแต่ดอกคักๆพี่น้องเอ้ย นะจ๊ะ ไปพี่น้อง หาต่อจ้า ก็ว่าได้เห็นจักดอกสองดอกอีกเนาะ ตื่มกัน เดี๋ยววีอ่ะพี่น้องเอ้ย โพดว่ายุงโพดโพงมัวมาแตกเนาะ ตอนนี้ก็ได้สี่ห้าดอกแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก็ยังสิหาต่ออยู่จ้าพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ท้าวเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ตอนนี้ก็คือเป็นอุปสรรคแฮงพี่น้อง อุปสรรคทั้งการถ่ายคลิป และก็อุปสรรคจากการหาเห็ดเนาะ หาเห็ดนี่ก็อุปสรรคอันหนึ่งก็คือตอนหาตอนเที่ยงนี่ก็คือแดดนี่แหละพี่น้อง มันหาบ่เห็น แดดส่องซะแล้ว เลี้ยวไปทางใดก็เหลือมันบ่เห็นเห็ด คันแดดอันบดแล้วเลี้ยวไปแล้วเห็นมันขาวแผ่แว่อยู่พี่น้อง โอ้ แต่อันนี้เลี้ยวไปแล้วมันตอบกับเห็ดแล้วมันบ่เห็นนะ แต่จังใดก็อย่าละจ้ะ สู้ซนด้วยสายตาพิฆาตของฉัน ก็จะหาพวกเธอ เธอจะเป็นหม่นลี่อยู่ไส ก็จะไปปืดเธอออกมานะอีนางเห็ดเอ้ย เธอไม่รู้จักสิแล้ว <laughs> จะเป็นจ่มเอียงเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นมาก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่ถ่ายไปแล้วสั่นอยู่บึบๆๆๆ กล้องบ่มีกันทรงกันสั่น บ่ได้มีอีหยังพี่น้องเอ้ย <sighs> เว้ามาแล้วก็เศร้าใจพี่น้องเนาะ ไปเลาะหาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งสิพาไปเก็บอีกนะจ๊ะ จั่งสิออกเนาะ ตอนนี้ก็คือยุงตอมซะเหลือเกิน เออ เนาะ ไป พี่น้องคะ จ้อนลักล้าน จ้อนอยู่ ลักล่อนอยู่ จ้อนว่าซั่น ดูสิเห็ดอะไรนี่ทุกคน เออ นี่คือเห็ดอะไรจ๊ะ นี่คือเห็ดข่าจ้ะพี่น้อง เห็ดข่าจ้า บ่แม่นนะ อยู่ผมก็มีเห็ดข่าลีลอนอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ เห็ดข่าจ้า สี่ดอก มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอาไปตำใส่กัน แซ่บคือหยังนี่เจ้า โอ้ย เนาะ ดอกงามงามพี่น้อง เห็ดข่าเนี่ย มื้อนี้กว่านะ เออ เห็ดข่าก็ออกแล้วนะจ๊ะ นี่ สี่ดอกเลยเนาะ ยั่วๆ จ้า เนี่ยตัวนี้นะ ซ้อนกัน โอ้ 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 หนึ่ง สอง สาม แคป เออ มาพี่น้องเก็บนำกันจ้า บ่หลายอย่าห่าง มาพี่น้องมาเก็บจ้า ย่างไปเห็นเทื่อละดอกสองดอกก็ไคกว่าบ่เห็นเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเห็ดข่าจ้า ได้แล้วสอง สี่ดอกพี่น้อง กับเห็ดตาบดอกหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็คือว่ายุงน่ะโพดโพมาโพมาแตงพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง บ่อะไรอย่าห่างจ้า มือเลยจ้า เพราะว่าบ่ได้ถือมีดถือเสียม บ่ได้ถือฮอดกะต่า บ่ได้ขึ้นว่าสิมา เออ นะจ๊ะ ตอนนี้ก็บ่ได้ถอนเอาเบิดฮากเบิดเหง้าแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บไปตบยุงไปจ้า อย่ายั่วจ้ะ มาเด้อพี่น้อง โอ้ย เก็บเห็ดนำกันพี่น้อง นะจ๊ะ เห็นแต่สี่ดอกนี่บ่ หืม ตัวอื่นน่ะบ่มีบ่ ออกบ่บ่อนอื่นนะ หืม <laughs> สู้ชีวิตแฮง คือได้ก็ยากพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้ท้าวแน่เนาะ ไปพี่น้องหาต่อจ้า บ่ได้ โอ้ย ทางนี้ก็มีพี่น้อง โอ้ย ทางนี้ก็มีจ้า ทางนี้ก็มีพี่น้อง อวยก่อนเด้อ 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 เห็นอยู่บ่พี่น้อง เห็นอยู่บ่ ตรงนั้นไง เห็นไหมทุกคน โอ้ มาพี่น้อง มาเก็บนำกันจ้า ว่าสิเบิดแล้วยังบ่ได้เบิดเลยพี่น้อง หรือว่าเฮาต้องเคลียร์บ่พี่น้อง เนี่ย เห็ดข่า เห็ดข่า แดง ได้แล้วหนึ่งดอก หรือว่าเราต้องเคลียร์หาหรอ บ่เคลียร์ก็ยากนะพี่น้อง ไปนี้จ้ะ หาบ่อนใหม่พี่น้อง เก็บมันหลาย ให้มันกินมื้อใหม่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บานเพอเวอร์ บักใหญ่พี่น้องจ้า เห็ดตาบดอกบักใหญ่ เบิ่งได้นี่ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง ปาดโธ่ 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 เอาออกกันเด้อพี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่พี่น้อง เห็ดตาบจ้า ยังงามเลย ยังสวยๆ เลยจ้า ดอกบักใหญ่ โอ้ ดอกบักใหญ่พี่น้อง เบิ่ง ตีนมันก็ยังงามกะดอก มาพี่น้อง มาเก็บนำกันอีกแล้ว เก็บนำกัน เก็บนำกัน โพดว่ายุงหลายพี่น้องเอ้ย มาจ้ะ มาเก็บนำเดียวพี่น้อง นะจ๊ะ ครึ่งถุงแล้ว ครึ่งถุงแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เบิดกะอย่า เอาแต่ซ้ำได้นะพี่น้อง สวย ดอกบักใหญ่เลย ซ้ำหน้าพี่น้อง แมงยุงเดี๋ยวก็ไปหาตอมกล้องคอยอีก เฮ้ย สู้ซนแต่เด็ก ไปพี่น้อง หาต่อจ้า จ้า เต็มทุกอย่างนี่แหละจากมือ ทุกคนเห็นหยังบ่ นั่นคือเห็ดไข่จ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ ตอบแสงแดดพี่น้องเอ้ย เนาะ มันบ่ อุปสรรคก็คือจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย คันมันตอบแสงแดดแล้วมันบ่อยากเห็น มาจ้ะ มาเก็บอีกแล้ว ดอกบักใหญ่บักงาม ดอกสวยๆ เลยพี่น้องเอ้ย บ่อนละดอกสองดอกกะเนาะพี่น้อง ใครก็บ่ได้เลยได้เนาะ เอามันเต็มทุกอย่างนี่แหละจึงสิออกไปจ้า โอ้ ดอกแข็งลีลอพี่น้องเอ้ย ดอกนี้นะ แข็งลีลอ เป็นหลายเลยจ้า บ่ได้ถือกระตามาเลย มันถือกระตามาจากสิซ้ำได้อันประมาณนะ อันขนาดว่าใส่ถุงยางก็ยังมาสินี่ คนบักขี้โม้นะพี่น้อง ไปจ้า หาต่อจ้า ฮอดบ่อนอันนี้อีกแล้วเด้พี่น้อง บ่อนพระนี่แล้ว ฮอดอีกแล้วจ้า บ่ เอฟซีบ่ได้เบิ่งพระแต่เฮิงเลยเด้อพี่น้อง มาสิพามาเบิ่งจ้า นี่เบิ่งนี่คือพี่น้องเนาะ คือลีลอนะจ๊ะ ไปพี่น้องเนาะ เลขตัวใดพี่น้อง ตัวใด ตัวใดมื้อนี้ ตาย อีห่าต้ม อีห่าแกง อีห่าตำมึงเอ้ย ได้ซะแล้วพี่น้อง หาหลักฐานมันก็เบิ่งได้โตน้อยๆ หนึ่งก็พี่น้อง โอ้ย หานดาดพี่น้อง โอ้ย เบิ่งดิ โตได้น้อยนี่ก็เจ็บ อีห่าต้มมึงเอ้ย โอ้ย มันบ่เห็นสับกล้องก็บ่ได้โฟกัส บ่ได้โฟงหยังซ้ำ นี่เบิ่งได้นี่ มันบ่โฟกัสซ้ำกล้องข้อยก็ได้ โอ้ย ตัวน้อยๆ แล้วก็แป๊บบาดเดียวเท่านั้นพี่น้อง นี่ เห็นบ่นะจ๊ะ อีนางเขานี่แหละ นะ เจ็บก็ฮอดแตนตอดอีกพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องจ๋า ไปสู่ขีดเถิดนะอีห่าเขาเอ้ย โอ้ย กะว่าสิเลาะหานี่ แปะสกะสาแขนศอกนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ถามว่าเจ็บบ่ เจ็บจ้า เออ เจ็บแต่เก็บอาการจ้าพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็คือว่า ได้เห็ดแล้วจ้า เห็นบ่ โอ้ แดดก็จังซี่แหละพี่น้อง โอ้ อุปสรรคแฮงขนาดนี้ เห็นไหม ได้เห็ดนะจ๊ะ พอตำ พออะไรยังไงนะพี่น้องจ้า ตำป่นเนาะ อันถือผลไม้นี่ถือไปหยังว่าติวียุงพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆ จ้า บ่วีบ่ได้จ้า ยุงหลายซะเหลือเกินเนาะ จะนำมาสิหามกันไปเซิงอยู่ป่าไม้ คือจะตุ๋ยว่านี่ตายแท้ๆ เลยเนาะ ไปพี่น้อง สิเลาะออกเลยแหละ ยุงหลายโพดโพบ่ไหวจ้า แขนศอกนี่ก็หาน อีนางหานตอด <laughs> นะ